แต่เราไปจุดเดิมพีทจุดยุทธศาสตร์เราขึ้นตรงนั้นได้เท่ากับเราชนะ
โดนไปนัดหนึ่งโอเคโอเค โอเคโอเค เลย โอ้โห
นี่นี่นี่ รอบนี้พี่ไม่ต้อง เฮ้ยมันลงคาสิโนอ่ะพีทสามตัวเลย
ใช่ ใช่พี่โดดช้าโดดสี่ร้อยถึงช้า
มีเน็ตแล้วมึงตาย ไปชุบกันอยู่พี่ พี่พี่บอก
โอเคโอเค
เลย
แล้วมันจะคานกลับตัวหนึ่งอะ
พี่ต้องเล่นเหรอพี่
เอามันล้มมันล้มมันล้มตัวตรงตรงหน้าดีอ่ะล้ม
โอเคเหลือบ้าน โอ้ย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 กูกดก็ไม่ได้อ๋ออยู่ตรงนี้ขอท้ายละ
เฮ้ยโอ้โห
ขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับมาตอนไหนวะขวาขวาขวา เลยหลังรถอีกตัวหนึ่ง
อ่า ตายตายตาย
สวย ทีหลังอย่าวิ่งเอ้ยแก้ศพนี้เก็บไม่ได้
นั่นแสดงว่าพีเห็นบอทแน่เลย เฮ้ย
ใช่ นี่ตัวนี้แหละ
พี่เกาะพีด้วยแน่ๆนะ
ได้ได้ได้ รถมาพี่รถมาด้านหน้าพี่
<laughs> เดี๋ยวเป็นเหมือนพีทเกมนะนะโอเคโอเค เลย โอ้โห
นี่นี่นี่ รอบนี้พี่ไม่ต้องห่วง พี่เอาเองรอบเนี้ย
<laughs> เฮ้ยดีเหมาหมดเลยเหรอ
ดีเอาเองรอบเนี้ย
ดีเหมาแล้วพี่ขอบอทแล้วกัน
เออ พี่เอาเองรอบเนี้ย
<laughs> เออ อุ้ย เอ ดับเบิลยู
เล่นเลยครับเล่นเลยครับ
อยู่คูณแปดพอดีเลย
มันไม่มีมินิก็เลยว่ะพีท
มีสุโคยว่ะ
รวยเลยอ่ะรวยเลยอ่ะ
รวย
โปรปั๊มน้ำมันต้องใช้ ไอ ดี Pass ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะแค่ ยู ไอ ดี ป่ะ
ไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าจะอาจจะแค่ ยู ไอ ดี เฉยๆไม่ไม่ได้ ไอ ดี Pass ที่ได้แค่สามตัวเองมันมีทั้งหมดกี่ตัวสามตัว
มันมันน่าจะเป็นรถเจ้าของรถไอ้เหลืองๆนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าไหม
มันมาจากในเมืองไงพี่ว่าน่าจะใช่แหละ
เฮ้ยข้างหน้ามีคนดิ
เฮ้ย
วิ่งบอท
ไม่ทัน
เฮ้ยซ้ายมือมี มีแปร
เออ เฮ้ยขวามีรถจอดอยู่ในเมืองไอ้ในในที่ฟาร์มเนี่ย ขวาจอดอยู่
โอเคโอเค อ่าอ่า
เฮ้ยขวา buggy buggy ขวา buggy ขับอยู่ ตรงที่ดี mark เลยพีทขับอยู่
ไหน
ต้องขับตามมันอ่ะมันขับขึ้นเขาแล้วพีท
โอเค เฮ้ยมันยิงเราอ่ะ
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
เออนะ พี่ขอสอยมันก่อนแล้วกัน
เออเอานัดเดียวให้ร่วงอ่ะพีท
นี่ไป
ยาก่อน
ยังปิ้ง
ซ้ายนอนอยู่เหมือนกันตัวนึง
อุ้ย นี่นี่ต้องเกาะพีนะ เกาะไว้แน่นๆ
เอาตัวนี้ก่อน
เฮ้ย เอ้ายางแตกเลย
อย่าแม่นนะอย่าแม่นนะ พี่เราตัวหน้าก่อนเผื่อมันชุดจะหนี
โอเค
เออลงมาอีกหนึ่ง
พีทเนตนะ
ตัวหนึ่งเอ้ยเชี่ยละพีดีหน้ามัน รอนี่รออยู่รออยู่
โอเค
น่า เจ็บมาก
อ่า
เจ็บไปดิ แต่เราไปจุดเดิมพีจุดยุทธศาสตร์เราขึ้นตรงนั้นได้เท่ากับเราชนะ แต่พีเอ้ยแต่เฟียสถอยหลังขึ้นแต่ผมมาถอยหลังไม่เป็น ต้องขึ้นรถธรรมดา ไม่ได้ว่ะขึ้นได้แล้วว่ะขึ้นได้ก็เหี้ยแล้ว เฟียสถอยหลัง
เฮ้ย โอ้โห airdrop ทางนี้ airdrop ทางนี้
เราต้องถอยหลัง
พีทมารอนี่นะ
ได้ได้ได้ไปก่อนเลย เออไอ้เหี้ยรถกูโดนรถกูโดนรถกูโดน พี่ผมถอยหลังขึ้นได้แล้วว่ะ แม่งรถกูจะพัง
เฮ้ย ทางนี้มีรถมา
เหี้ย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 
กระบะโฟวิว
ขึ้นก็ได้วะ เหี้ยรถระเบิดพีทรถนี่ระเบิดนี่แน่เลยสัตว์มึงระเบิดกูกูดิ
เฮ้ย นี่มาอยู่เขานี้กันไหม เนี่ยเขาเนี้ย
เขาไหนเขาไหน
เขาที่พีชอยู่เนี่ย
มีคนเหรอ
เออ เมื่อกี้มันมีคนขับมาทางเนี้ยแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ เฮ้ย รถ รถพีชจอดอยู่แถวเนี้ยมันหายไปไหนเราไม่รู้อ่ะ
รถพีอยู่นี่
มันไม่ขึ้นในแมปอ่ะ
รถพีอยู่นี่
อ๋อ โอเค โอเค
เดี๋ยว รถพีไปจอดตรงนั้นแล้ว
ดีเอาไปเลยก็ได้นะ
โอเคโอเค แต่จะเสี่ยงหน่อยนะตอนที่เราขึ้นไปอ่ะ มันอาจจะมีคนบางคนที่เนียนมาหาเรา
อ่าอ่า
แต่ถ้าพี่ไว้ใจดิก็ไปด้วยกันนี่แหละ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน เชื่อมั่นเชื่อมั่น
กันไปด้วยกัน
เชื่อมั่น เอ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย เสียงปืนใหม่ด้วย
ยิงกันอยู่ด้านล่างนี้เลยพี่
<laughs> เฮ้ย
ไปขึ้น
เชื่อใจได้ปะเนี่ย
ไปได้ไปได้
<laughs> เออ
ไปได้ไปได้เชื่อดิ นี่ขึ้นมาแล้วเฮ้ยโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แล้วพี่แล้ว
โอเคโอ้โหใครแม่งยิงวะเนี่ยเฮ้ยตอนตอนลงนี่แย่เลยนะดิ มันมีทางลงไหม เฮ้ยโอ้ยยางแตกยางแตก
พีพีลงลง ลงลง
ยางแตก <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เกือบไปแล้ว ปลอดภัยแล้วพี่ปลอดภัยแล้ว
โอ้โห
แม่เฮียในเมืองนี้ก็ยิงจังเลยนะไอสัตว์
แม่ง ขอโค้ดปุ่มเหรอพิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วก็ C O D E โค้ดได้เลยครับผมเออหน้าดี
พีข้างล่างนี่มีคนข้างล่างนี่มีคน
เฮ้ยเรามาคนละทางเลยวะนึง
โอเคโอเค
พิษไปหา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันอยู่ใต้ตีนนี่พีทมันทำอะไรดีไม่ได้
อืม
มันอยู่ตรงนี้
Watch out!
เชี่ยอย่าเพิ่งวิ่งออกไป อืม
เจ็บมากเจ็บมาก
ครับ ไอตัวใกล้ๆนี้ไปไหนแล้ววะ
ยังอยู่ตรงแถวแถวต้นไม้อ่ะ
ไว้หมด
ตายเลยตายเลย
เชี่ยดีนะเมื่อกี้เรากดลงกันก่อนไม่งั้นเราตาย
<laughs> เออ
เชี่ยน้องเท่งเลยไอ้เฮ้ยตรงนี้มันยิงไอ้ตรงนี้มันยิงเราตอนที่เราวิ่งออกมา
เกือบ
นี่ไปเก็บของกันหน่อยเดี๋ยวไอ้มักเหลืองมักเหลือง
ตรงไหนตรงไหน โอเค
เก็บของหน่อยละกัน
ไม่มี airdrop ไหม
โคตรรวย
Marked a location.
โคตรรวย
airdrop ทางเนี้ย
Watch out!
โอเคโอเค เนี่ยยิงอยู่เนี่ยเฮ้ยมันยิงใครล้มวะ เจอแล้วนอนอยู่คนหนึ่ง บนยอดก็มีคนหนึ่ง
เอ้ยนั่นไงบนตึกสูงที่ตึกสูงสูงอ่ะโดนโดนไปนัดนึง เออตัวนั้นแหละทำให้
มีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ซ้ำอ่ะ
เออพี่ทำให้ละ ดาดฟ้าใช่ไหม
ใช่ตรงนี้น้องอีกตัวหนึ่ง
Watch out!
แม่งเอ้ยยิงไอตัวข้างบนนั้นไม่ทัน
มันยังอยู่ไอ้เสื้อชมพูอ่ะเฮ้ย
กูสเปรย์เลยแล้วกัน
มันตกตึกล้มล้มป่ะเฮ้ยไม่ล้มเหรอวะโดนเอ
ไม่ไม่ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
ดับเบิลยู ไปนัดหนึ่งเฮ้ยนั่นไงล้ม
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
อ่า
ตอนแรกกำลังจะไปช่วยเพื่อนแม่งละ
<laughs> มันกำลังกระโดดเลยแล้วแม่งยิงไปตอนจังหวะกระโดดพอดี
<laughs> เพื่อนมันจะไปช่วยแม่งละ
แม่งล้ม
มาดูอยู่เพื่อนเชี่ยเพื่อนแม่งก็ไม่ช่วยสักทีนะ
โอเคโอเค
ช่วยก็ช่วยครับไม่มีใครไม่มีใครว่า
<laughs> มันล้มแบบอนาถ
ศพที่ตายไปแล้วเหลือศพพีทอะยังไม่ตายไอ้ที่กระโดด เฮ้ยมันเหลือโอ้โหเหลือคนโคตรเยอะเลยพีท
อ่า เฮ้ยเนี่ยพี่จะขึ้นมาเข่าเนี้ยเฮ้ยตรงนี้มีคนแ ถวเนี้ย
Watch out!
โอเคโอเค สวยพี่สันให้
โอเค
เนี่ยรถมาหน้าดิ
เฮ้ยโหแม่งซ้ำไม่ทันหน่อย อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยที่กลับก่อนดีกว่า หลายคนเลยทางฝั่งพี่
ล้มเลยตายเลย
พี่พีชอยู่ตรงไหน
ฮะ
โอเคโอเค
ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
Watch out!
เอาตายวงไง ล้มล้มวงตายไป
ใช่ตายวงกันหมดเลยตายวงกันหมดเลยแม่งเข้าวงกันไม่ทัน เชี่ยตายวงกันหมดเลย
อ่า
โอ้โหตายกันไม่พักเลยวงเนี่ย พี่ได้ค่ายคนที่ขับรถมาปะ
ฆ่าฆ่ามันมาสองคนตายเลย
โอเคโอเค
เนี่ยพี่ว่ามันอยู่รอบๆเข่าพีทป่ะวะ
อ่าระวังไว้
แม่งเสียวอะเสียวเดินเดินอยู่จะเอ๋ไป
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ด้วยกันเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ด้วยกัน
โอเค
เฮ้ยพีที่
เหลือสองคนนะ
คนที่พีวัดสนายกับแม่งแม่งน็อกไปเลยใช่ไหมเอ้ยมันตายไปเลยใช่ปะ
พีทไม่รู้อ่ะเมื่อกี้พีทยิงอยู่มันน่าจะตายวงกันอ่ะ
ต้องกินไก่แล้ว
อืมอืมอืม ต้องกินไก่แล้วใช่ครับต้องกินไก่แล้วไอ้เหี้ยแม่ง
ไงเราจะได้เปลี่ยนด่านนะ
พูดแล้วโมโหใช่ ไม่มีใครเช็คหลังนะเดี๋ยวกลับมาเช็คหลังก่อน เช็คหลังเฮ้ยหลังหลังพิษ หน้าดีหน้าดี
โอเคโอเค อืม
ตายเลยตายเลย
เอาตายเลย
ตายเลยตัวนี้ตายเลย
อ้าวสองหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งเอาไงกับมันด
สองหีนึ่งกินไก่เว้ยกินไก่เว้ย
เอาไงกับมันดี เอาไงกับมันดี มันยังไงไหนบอกที อยากโดนยิงว่ะอยากให้เหลือหนึ่งหนึ่งว่ะ อยู่แถวนี้เลยต้องหาอยู่ ไม้อยู่ ตอนนี้ไม้อยู่ ไม่อยู่ ไม่อยู่ อาจารย์ดาวสวัสดีครับอาจารย์จะไม่เปลี่ยนแคปชั่นเลยใช่ไหมไม่รู้จะเปลี่ยนไปไหม <laughs> เออผมขึ้นแต่ X Focus อยู่อย่างนั้นอะคือแบบไม่รู้จะเปลี่ยนแคปชั่นเป็นอะไรไง แล้วมันมี เอ ดับเบิลยู อ่ะพี่ สนใจจับเปล่า เอาไงกับตัวนี้ดีเราเล่นกับมันหน่อยไหม
ได้ได้ฆ่าแม่งเลย
ฆ่ามันเลยเหรอ
เอ้ยฆ่ามันแบบทรมานหน่อยไหมเอาแบบทรมานแกล้งทำเป็นยิงมันแต่ยิงไม่โดนอ่ะ
อ่ะได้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  ได้ได้ได้
ให้มันโลกอ่ะ
ได้ได้ได้
<laughs> ให้แบบให้ให้มันแบบเดินไปเดินมาโลกเล่นอ่ะ
กลัวมันจะปั๊มยาตายนอกวงมากเลยตอนนี้
คิดว่ามันต้องแอบแบบ ซอกหิน
ใช่น่าจะอยู่ด้านล่างลองกระโดดลงไปไหม
ตรงแถวเราแน่เลยอ่ะ นะครับซืด
เดี๋ยววิ่งมาแล้วนะทางซ้าย
อ่าดีเดินไป
ซ้ายไม่มีซ้ายไม่มีพิษ
พีทอยู่บนหัวดีเอง โอเคโอเคไปขวาไปขวา
ไอตัวนี้จะตายก็ไม่ยอมตายดีๆนะ
เฮ้ยเอากูเกือบล่วง
แม่งก็อยู่โบสถ์อ่ะพีท แล้วโบสถ์ก็น่าจะออกมา
เฮ้ยโอ้แม่งเอ้ยลื่น หล่อลื่นหล่อลื่น
โบสถ์น่าจะออกมาแล้วแหละพี่ว่าถ้ายังอยู่นะ เชี่ยตัวนี้มันบักดินเหรอเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เราเอาไงกับมันดี
เอาไม่รู้ว่าเอาไงกับมันมันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่าง
หรือว่าจัดมันเลยไหมดีจัดมันเลยไหม
ให้ที่จัดเหรอ
นี่นี่เดี๋ยวพี่ปวดมันปวดมัน
เฮ้ยเชี่ยมันดีว่ะดีว่ะดีว่ะ
เออมันจะชีวิตนี่นี่นี่มันจะชีวิตพี่เก็บเปื้อ เอ้ยดีรอยิงมันนะ
เติมยากับพี่เติมยาอยู่
โอเคโอเค
อันนี้เราอยู่มันให้
เออ
เรื่องนี้ก็ไม่เอาใครเลยนะ
เอ้ย
มันไม่เอาใครเลยตัวนี้ มันทำอะไรอะพีท
มันมันมันวิวอยู่มันวิวอยู่พีทเพิ่มนั่นเนีกว่เดี๋ยวพีทเดินไปป่วนมันเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยผีล้มกูยิงนะผีล้มกูยิงนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบตายเกือบตาย เออโห
โอ้ย
เฮ้ยดีดีใช่ปะเนี่ยดี
เอา
ฮะ
อืมเอาสองนี่ เฮียตายไฟ <laughs> มันคนไทยนะแต่มันไม่คิดจะคุยเลยคนนี้
ทรมานมันทรมานมัน
จริง มันคนไทยแต่มันแบบมันไม่คุยกับเราเลยอะ
ทรมานมัน เออ เออมันไม่คุยอะ
หรือเพราะว่าเราแบบไม่ได้เปิดไมค์ออก
ขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้า
เราไปแบบอื่นแล้วพี